วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เสด็จพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบ และเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้มีความผาสุกทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เห็นชอบให้รัฐบาลรับงานถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีและยังเป็นวันศิลปินแห่งชาติเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และส่งเสริมสนับสนุนยกย่องเชิดชูศิลปินให้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสืบไป